รายการที่ 31 ตอนที่ 3 ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบนะคะ เราจะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ ลงรายวันนะคะ สมุดรายวัน GJ ค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็น GJ โดยใส่จุดกด Enter ค่ะ GJ สมุดรายวันทั่วไปกดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีคือวันที่ 31/01/58 ค่ะ รายละเอียดคือตั้งค้างจ่ายเงินสมทบส่วนที่บริษัทออกให้พนักงานนะคะ ชื่อช่องบัญชี มาที่ชื่อช่องบัญชีนะคะ เราจะเดบิตเงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ รหัสเราจะใส่ 512021 นะคะ Enter ค่ะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ เดบิต 1,500 บาทค่ะ แล้วก็เครดิตเป็นประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายนะคะ รหัสคือ 201203 ค่ะ เครดิต 1,500 บาทค่ะ กด F10 บันทึกนะคะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กดใช่ค่ะ กดออกได้เลยค่ะ